Make some noise, Blackbird!
หายสงสัยกันสักที ขี้มาตั้งนานรู้ยัง ทำไมประตูห้องน้ำสาธารณะถึงเป็นแบบนี้ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Battle olyNick นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ทำอาจทำให้คุณง่วงและเบื่อได้ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ก็รายการนี้ เออ ลืมบอกไปเนาะ รายการนี้นะครับ มีชื่อว่าอ่านไปเรื่อย เออ ผมนิกนะครับ ก็มา เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะ ขี้มาตั้งนานรู้ยังทำไมประตูสาธารณะถึงเป็นแบบนี้ สาเหตุเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้ย เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยนะครับ ทำไมประตูห้องน้ำสาธารณะถึงมีช่องว่างด้านล่างของประตูนะครับ วันนี้นะครับ ทางเรานำสาเหตุมาฝากด้วยกันมาเจ็ดอย่างนะครับผม สาเหตุที่หนึ่งนะครับ เหตุผลก็คือเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินคือเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบไหนหรือไฟไหม้อะไรหรือเปล่า มันเกี่ยวอะไรไหม ใช่เปล่า หรือสมมติคนขี้แตกแล้วอยากให้กลิ่นขี้มันลอยออกจากช่องระบายอากาศก็แล้วแต่นะครับผม ส่วนข้อที่สอง ป้องกันการกระทำไม่เหมาะสมเช่นการชิกาดู การต่อสู้หรือการใช้ยาเสพติด เออ อันนี้ก็คุ้มอยู่ที่สร้างแบบนี้ขึ้นมา สามนะครับ ประตูแบบนี้นะครับ มีราคาถูกกว่าราคาปกติ เพราะห้องน้ำสาธารณะเป็น เพราะว่าไม่เก็บค่าบริการไง เอ้า แล้วบ้านกูก็ไม่เก็บ ทำไมบ้านกูใช้ประตูแพงวะนะ เออ อ่ะ มาข้อที่สี่นะครับ หรือเอาไว้ขอกระดาษชำระ เด็กๆสามารถเข้าออกได้โดยไม่หนีบ เดี๋ยว เด็กๆเข้าออก มันก็เปิดประตูใช่ปะ แล้วขอกระดาษชำระ ข้างบนมันก็มีรูไม่ใช่เหรอ โยนขึ้นมาก็ได้ ทำไมต้องกิ้งลงข้างล่างวะ ส่วนข้อห้านะครับ จะได้รู้ว่าใครกำลังใช้บริการห้องน้ำอยู่ เออ อ่ะ ส่วนข้อหกนะครับ เอาไว้เพื่อเวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำกับผู้ปกครอง แล้วเด็กๆอ่ะอยากออกมาก่อน ก็ลอดออกมา เดี๋ยว ก็เปิดประตูออกมาได้เปล่าวะ ทำไมต้องทุรนทุรายลอดออกมา ส่วนข้อแปด สามารถให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่เราไม่อยากเห็นเหมือนกัน <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน เอาแบบสั้นๆนะครับ คลิปต่อไปเจอกันนะครับ เออ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ อ่า พวกเราเอามาจากเว็บไซต์ อัพจิม ดอท คอม ขอขอบคุณนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย